เอ่อชี้แจงแล้วเมื่อกี้ว่าเรื่องของคะแนนเมื่อกี้ชี้แจงเรื่องของคะแนนเรื่องของวิธีการส่งงานว่าใครส่งบ้างใครไม่ส่งบ้าง วันนี้จะพูดถึงเรื่องเนื้อหาเลยกัน ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในการเรียน ถ้าเราฟังดีๆ เดี๋ยวจะมีแบบทดสอบคำตอบจะอยู่ในนี้เลย ทีนี้มาดูเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องต้องเรียนกันจากในหนังสือตัวนี้สิ่งเราเห็นกันนะครับหนังสือตัวนี้เป็นหนังสือเก่า คือเนื้อหาเนี่ยผมไปดูแล้ววันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมสอนเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานของคอมพิวเตอร์
ครับ
ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ ส่วนเรื่องของระบบปฏิบัติการ ผมจะเน้นเรื่องตรงนี้มากกว่าในเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่อง
อาจารย์ครับนนทชัยมาแล้วครับ
ไหนไม่เห็นที่ดนทชัยนะโอเคมานะโอเคครับเรียบร้อยเช็คแล้ว ขอเน้นเรื่องของระบบปฏิบัติการแล้ว ที่บอกว่าระบบปฏิบัติการเนี่ยมันมีอยู่สองรูปแบบก็คือสองรูปแบบหลักๆ ก็คือคือคือ Windows นะครับหรือ โอ เอส Operation System กับซอฟต์แวร์ประยุกต์ใช้คือซอฟต์แวร์สำเร็จรูป มันจะแยกออกเป็น สอง ส่วนกัน Windows เอ็กซ์ พี Windows เซเว่น Windows แปด แล้วก็ Windows สิบ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับด้าน Microsoft ได้ออกระบบปฏิบัติการตัวใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว เป็น Microsoft Windows สิบเอ็ด ถ้าใครดูใน
เรื่องสิบเอ็ดครับ
ช่อง YouTube หรือเขาไปรีวิวกันอยู่ว่า Windows สิบเอ็ด ออกมาเรียบร้อยแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองการจัดการเกี่ยวกับไฟล์และก็โฟลเดอร์นะครับวันนี้ขอเน้นเลยเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับไฟล์และโฟลเดอร์นักเรียนมีความรู้เรื่องของไฟล์และโฟลเดอร์มากแค่ไหนครับที่เห็นตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าระบบบริการ
ครับผม
Windows สิบ ส่วนที่เราเห็นในหน้าจอพวกไอคอนต่างๆ เป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์ที่ใช้ร่วมกับ Microsoft บ้านใครที่มีปัญหาเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต หาวิธีแก้นะครับ หนึ่ง คุณไปหาบ้านเพื่อนบ้านญาติพี่น้อง แล้วขอใช้อินเทอร์เน็ตเขาเราบอกว่าเราเรียนออนไลน์ เรามีความจำเป็นจะต้องเรียนออนไลน์ในช่วงระยะเวลาโควิดระบาดเนี่ยแล้วเราขอใช้อินเทอร์เน็ตเขาเขาน่าจะให้เราใช้ได้ เราจะต้องเรียนออนไลน์อย่างนี้อยู่อีกหนึ่งเดือนครับวิทยาลัยประกาศให้สามารถเรียน onsite ได้รู้สึกว่าจะเป็นวันที่สองสิงหาเราจะพูดถึงระบบปฏิบัติการมันที่บอกว่าแยกเป็นสองส่วนหนึ่งคือระบบปฏิบัติการ Windows สิบ สอง ก็คือซอฟต์แวร์สำเร็จรูปทีนี้มาพูดถึง Windows การจัดการ Windows Windows มันทำหน้าที่อะไรจัดการไฟล์ต่างๆที่เราได้เอามาใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เราไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพเพลงโปรแกรม Office สำนักงานงานเอกสารต่างๆเราก็เอามาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เราจะมีระบบปฏิบัติการเมื่อก่อนนี่ถ้าเราจะเก็บเราก็เอามายัดใส่ในฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมเอามายัดใส่ในฮาร์ดดิสก์เราก็มาถึงก็ซอไอ save ไฟล์มา Copy ไฟล์มาไฟล์รูปภาพอะไรต่างๆก็เอามาแล้วก็ผ่านหน้าระบบปฏิบัติการแล้วเอามาเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมเก็บในฮาร์ดดิสก์แล้วเขาเอาไปเก็บในคลาวด์ไม่มีใครรู้จักเลยคลาวด์ก็คือพื้นที่จัดเก็บอีเมล address ของเรานะครับทีนี้ในอีเมล address ของเรามันก็จะให้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลถ้าเป็น Gmail มันจะให้อยู่ที่สิบห้าจิกะไบต์ถ้าในเครื่องคอมพิวเตอร์เรามันจะถูกจัดเก็บในฮาร์ดดิสก์ถ้าเราจะจัดการเกี่ยวกับระบบการเรานะครับเราจะต้องเข้าไปที่
ครับ
Control Panel ใน Control Panel เนี่ยก็เป็นตัวจัดการระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น System and Security ก็คือแล้วก็การรักษาความปลอดภัย Network and Internet ก็คือจัดการเกี่ยวกับการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตมีตัว Hardware and Sound Hardware ในนี้คือเป็นตัวจัดการเกี่ยวกับอะไรที่จะมาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เราไม่ว่าจะเป็นปรินเตอร์ไม่ว่าจะเป็นสแกนเนอร์ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงหรือพวกเว็บแคมต่างๆ ตัวต่อไปครับตัวด้านล่างก็คือถ้าเราต้องการที่จะงานที่จะถอนหรือติดตั้งโปรแกรม uninstall โปรแกรมนะครับเป็นตัวที่จะถอนโปรแกรมออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์เรา User นะ Account ก็คือบัญชีผู้ใช้เกี่ยวกับเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวนี้ ถ้าเป็นเครื่องที่บ้านเราเองเราไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราเป็นใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในออฟฟิศสำนักงานนะครับบางครั้งมีคนใช้หลายคนกำหนดรหัสผ่าน Account ของเราเข้าไปใช้คอมพิวเตอร์เราไม่นั้นข้อมูล Database ของเราอาจจะถูกลบได้ ตัวต่อไปที่น่าจะเรียนรู้กันเป็นหลักเลยก็คือเกี่ยวกับการจัดการไฟล์แล้วก็การ Copy การย้ายไฟล์ การสร้างโฟลเดอร์ การย้ายข้อมูลต่างๆ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอ่าให้เราไปคลิกตัวนี้ครับที่อยู่ด้านล่างนะครับในแถบบาร์ด้านล่างเออผมลืมบอกว่ามีอะไรบ้าง ด้านล่างใน taskbar ตัวนี้นะครับมันจะมี หนึ่ง ก็คือตัว Start Window นะครับพอเราคลิก Start Window ก็จะเจอนะครับโปรแกรมต่างๆ มากมายในการจัดการมัน ถ้าเราไล่มันจะมีตั้งแต่ตัว A ถึง Z มาโปรแกรมมันจะเรียงมา Search นั่นเองตัวนี้ไว้สำหรับ search หาโปรแกรมต่างๆ ที่อยู่ในเครื่อง Microsoft Edge เป็นตัวเป็นตัวจัดการเบราว์เซอร์ซึ่งจะมาเป็นคู่แข่งกับ Google Chrome ทุกคนรู้จัก Google Chrome ดี เพราะว่าเวลาเราจะเข้าอินเทอร์เน็ตมันเป็นเว็บเบราว์เซอร์ซึ่งถ้าเราต้องการใช้อินเทอร์เน็ตมันจะใช้
ครับ
สอง ตัว เราจะใช้ตัวหลักก็คือ หนึ่ง Google Chrome ที่เราใช้หลักๆเลยนะครับเป็นเว็บเบราว์เซอร์ซึ่งจะเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตสองก็คือ
ครับ
Microsoft Edge สามที่เราไม่ค่อย Firefox ใครรู้จัก Firefox ไหมเข้าเว็บเบราว์เซอร์เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ Internet Explorer นะครับเมื่อก่อนเลยเริ่มแรกเลยนะครับพอหลังๆเนี่ยบริษัท Google เนี่ยเขาได้ทำ Search Engine ขึ้นมา search หาเวลาจะอยากรู้อะไรเราก็พิมพ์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 แล้วก็ข้อมูลต่างๆ มันก็พิมพ์หาจาก Google Google ก็ได้ทำเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา ชื่อว่า Google Chrome เพื่อจะเอามาแทนที่แข่งกับ Microsoft คู่แข่งทางการตลาดกันอยู่ ตัวถัดมาที่เราจะใช้กันบ่อยที่สุดเลยนะครับ อยู่ด้านล่างนี่เองก็คือ File Explorer เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว คุณจะเจอหน้าต่างนี้ขึ้นมา ในหน้าต่างนี้มีอะไรบ้างใครเอาอะไรไปลงในเครื่องเนี่ยผมรู้หมดนะครับ ถ้าถ้าคลิกหน้าต่างนี้ขึ้นมา หนังโป๊หนัง X หนังอะไรเต็มไปหมดลูกปงลูกโป๊เด็กผมรู้หมดอยู่ไหนนะครับนะครับใครเอาอะไรไปซ่อนไว้ในนี้ต้องศึกษาเรื่องนี้ให้ดี File Explorer นะครับ มันจะเอาจัดการเกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์ล้วนๆเลยพอพูดถึงเรื่องฮาร์ดมันสามารถแบ่งพื้นที่การใช้งานออกเป็นส่วนๆได้นะครับเขาเรียกการสร้าง partition เริ่มแรกเลยพอเราเปิดนะครับ มันจะเจอหนึ่ง desktop desktop คืออะไร ก็คืออะไรที่โชว์อยู่ในหน้าจอเงี้ยนี่คือเขียนว่าดาวน์โหลด ถ้าเราดาวน์โหลดอะไรมาจากอินเทอร์เน็ต มันจะถูกเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไปเก็บไว้ในในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตัวนี้ครับเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการ document document ก็คือไฟล์ต่างๆ ที่เราจะเซฟครั้งแรกเบื้องต้น จะถูกเซฟเข้าไปในไฟล์ที่ชื่อว่า document เราจะเก็บเราต้องไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ในได D ได E ได F ถ้าในกรณีที่คุณจะต้องเครื่องของคุณมีไฟล์ที่มีปัญหาหรือติดไวรัสไป จะต้อง format เครื่องเพื่อติดตั้ง Windows ใหม่ ถ้าคุณเอาไฟล์ไปไว้ในได C มันจะถูก format ทิ้งทั้งหมด แล้วก็งานคุณก็จะหายทั้งหมดเอกสารต่างๆ ไปเก็บไว้ในไดรฟ์ D มันจะไม่สูญหาย เพราะว่าเครื่องจะ format แค่ไดรฟ์ C ไดรฟ์เดียว แล้วก็จะเจออีกตัวหนึ่งก็คือ OneDrive อ่า OneDrive ครับ OneDrive คืออะไร OneDrive ก็คือคลาวด์ตัวหนึ่งครับที่อยู่ในเอ่อ Microsoft เงียบ
ผมมีอีเมลครับไม่มี Hotmail
ทุกคนเนี่ยจะนิยมใช้ Gmail นะครับ
มีอีเมลครับไม่มี Hotmail
อีเมลเนี่ยก็มีหลายค่ายให้เราเข้าไปสมัครเพื่อจะสมัครอีเมลได้ จะมี Hotmail Gmail มี Yahoo ผมมีทุกค่ายบางครั้งมากเกินลืมสร้างไว้แล้วก็เอาไปเก็บในคลาวด์ของ Microsoft เครื่องคอมพิวเตอร์ฮาร์ดดิสก์ผมจะเสียแต่รูปภาพไฟล์งานทั้งหมดก็จะอยู่ในคลาวด์ของ OneDrive ในฮาร์ดดิสก์ของเรามีอะไรอยู่บ้าง มันจะเอาไปเก็บงาน คือฮาร์ดดิสก์หนึ่งก้อนเนี่ย มันจะแบ่งพื้นที่ partition ออกไปเป็นส่วนๆ ไดรฟ์ที่เราจะเจอตัวแรกเลย local disk C แล้วก็ local disk นะครับ D แล้ว A กับ B หายไปไหน จริงๆมันต้องเริ่มจาก A B C D E F G ใช่ไหม A ก็คือตัว floppy disk ไดรฟ์ A ที่เมื่อก่อนเนี่ยมันใช้อยู่
ครับ
แต่พอตอนหลังเนี่ยเขาเลิกผลิตไปแล้ว เขาเลิกใช้เพราะว่า floppy disk ไดรฟ์ A เนี่ยมันจะให้เนื้อที่การจัดเก็บข้อมูลอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เมกะไบต์แค่นั้นเอง มันเยอะเกินไป
ครับ
ก็จะแบ่งพื้นที่ออกมาเป็นส่วนย่อยๆออกมา ขึ้นอยู่ผู้ลงโปรแกรมระบบปฏิบัติการว่าจะไว้เท่าไหร่คลิกเมาส์ด้านขวาหนึ่งครั้ง แล้วไปที่ property มันจะบอกว่าไดรฟ์ C คุณเนี่ยนะครับคุณได้แบ่งพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลไว้เท่าไหร่ ตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ดจิกะไบต์ใช้ไปแล้ว เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด จิกะไบต์ยังมีพื้นที่ว่างอยู่ สองร้อยสามสิบเอ็ด จิกะไบต์ในเพลงของผมเพลงไว้ตั้งแต่สามที่ผมชอบเพลงที่ผมชอบผมมาเก็บไว้ในเครื่องนี่เยอะแยะมากมายอ่าเอาเพลงหนึ่งเพลงของผมแล้วกันลองดูว่ามันมีพื้นที่เท่าไหร่ครับบัวตูมบัวบาน สามจุดเก้า เมกะไบต์เอง รูปนี้มีความจุเท่าไหร่ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลื่อนหาไปที่ property ล่างปั๊บเข้าไปรูปรูปหนึ่งจะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อย เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลไบต์เล็กมากๆ ไม่ถึงเมกะไบต์ ตอนนี้วิดีโอที่เราถ่ายกันอยู่นะครับ ที่เราดูในยูทง YouTube นะครับ มันจะให้ให้เราดูที่ค่าความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ
โอเค
โอ้ สี่ เค เดี๋ยวนี้เขาไป แปด เค ไปแล้ว ถ้าเขียนอย่างนี้ก็คือตัว W สีน้ำเงินนี่คือ Word ก็มีไฟล์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ พวกไฟล์วิดีโอเอ่ย ไฟล์ภาพเอ่ย ไฟล์หนังเอ่ย ไฟล์เอกสารเอ่ย เอาไปยัดไว้ในฮาร์ดดิสก์จัดให้เป็นหมวดหมู่ขึ้นมาทำยังไง แล้วการที่จะเอาไฟล์ไปใส่ในโฟลเดอร์ทำยังไง แค่นั้นเอง การ Copy งานลงโฟลเดอร์ การลบโฟลเดอร์ ลบงานโฟลเดอร์แค่นั้น เนื้อหามันมีแค่นี้เอง วิธีการสร้างโฟลเดอร์ไม่ยากครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งไปที่ New นะครับกดโฟลเดอร์ครับ เห็นไหม เราก็คลิกที่โฟลเดอร์ตัวนี้ได้เลยครับ ตามนี้นะครับ คือการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ พอขึ้นว่า new folder ตรงนี้ คุณไม่ต้องไปลบมัน คุณพิมพ์ได้เลยครับ ผมว่าชื่ออะไร โฟลเดอร์คุณชื่อ ผมว่าชื่อสวัสด์อ่า ถ้าต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับ คลิกขวา แล้วก็มีคำว่า rename เพื่อจำรู้นะครับ ทีนี้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่สร้างโฟลเดอร์เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ดับเบิลคลิกในโฟลเดอร์เรามา ยังไม่มีอะไรว่างเปล่าใช่ไหม ถ้าคุณจะต้องเอางานคุณอยากจะเอางานคุณไปใส่ในโฟลเดอร์คุณก็ไปหางานคุณว่าคุณอยากเอาอะไรไปเซฟในโฟลเดอร์คุณก็เปิดขึ้นมาอยากต้องการอะไรอ่าเอาเพลงไอ้ต้าวกำลังดังคลิกขวาเข้าไปขวาแล้วจะมีคำว่า copy หรือ cut อ่าจะตัด cut คือการตัด copy คือการคัดลอกตัดมันไม่ใช่หายไปไหนนะแต่ถ้าคุณกด delete คือลบไปเลยนะครับสวัสดโค้ดนะครับคลิกขวาหนึ่งครั้งมีคำว่าเพจนะครับเพจเข้าไปคลิกเข้าไปกดปั๊บเข้าไปงานที่คุณ copy ก็จะมาไล่ไปหาคำว่า delete กดคำว่า delete งานนี้ก็จะถูกลบทิ้งออกไปจาก delete หายไปแล้วทีนี้มาเปรียบเทียบเรื่องของการที่จะ copy นะครับเมื่อกี้ผม cut นะครับเมื่อกี้ผม cut cut คือตัดมาเลยไปดูที่ดาวน์โหลดไม่มีแล้วหายไปหมดแล้วผมจะเอารูปนี้ไปไว้ในโฟลเดอร์เมื่อกี้แต่ผมจะไม่ cut ผมจะ copy ไปซึ่งถ้าผม copy รูปนี้ก็ยังขวาหนึ่งครั้งไปคลิกที่คำว่า copy โฟลเดอร์ของเราเปิดโฟลเดอร์มาคลิกขวาหนึ่งครั้งเพจเข้าไปเหมือนเดิมครับมาแล้วส่วนถ้าเราจะลบโฟลเดอร์นะครับแต่อย่าไปลบโฟลเดอร์สุ่มสี่สุ่มห้านะในห้องคอมพิวเตอร์นะครับบางคนนี่ชอบเฮ้ยงานเพื่อนเดี๋ยวแกล้งหน่อยคลิกขวา delete ทิ้งเลยงานเพื่อนหายหมดเพื่อนมาถึงเอ้ยงานกูหายไปไหนอ่าไม่ยากครับมันไม่ได้หายไปไหนมากครับมันไปอยู่ในนี้ครับไปอยู่ใน Recycle Bin ครับอยู่ในถังขยะถ้าจะต้องเอางานกลับคืนมาอีกนะครับตอนนี้มันเมื่อเราลบเสร็จแล้วมันจะย้ายไปอยู่ใน Recycle Bin ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Recycle Bin ภาพเข้าไปนะครับเจอไหมหาดูนะครับชื่อว่าซาวัตโกดยังอยู่ครับยังไม่ไปไหนขวามีคำว่า Restore นะครับเห็นไหมครับมีคำว่า Restore กด Restore หนึ่งครั้งไปโป้งเข้าไปเรียบร้อยนะครับกลับไปหาที่โฟลเดอร์ได้ดีมาแล้วยังมาแล้วยังอยู่ยังไม่ไปไหนเมื่อกี้กลับไปอยู่ใน Recycle Bin นะครับแค่ที่เองเนื้อหามันไม่ยากนะครับใครจะถามบ้างตรงนี้เดี๋ยวจะไปพูดถึงเรื่องของระบบบริการคลาวด์นี่เนื้อหาที่เราอยากรู้เรื่องนี้เรารู้กันแล้วเรียนกันมาตั้งแต่ประถมแล้วใช่ไหมถามหน่อยเรียนกันตั้งแต่ประถมใช่ไหมเรื่องนี้คือหมดแล้วผมมาแค่ทบทวนให้นะครับผมมาแค่ทบทวน
ครับ ครับ ลืมนะครับเพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้ครับอาจารย์
เกือบหมดแล้ว เราไม่ค่อยได้จับคอมพิวเตอร์เออใช่เราไม่ค่อยได้จับคอมพิวเตอร์กันแล้วก็ไม่รู้ส่วนมากก็มาถึงเปิดแล้วก็เล่นเกมกันเลยยิงกันตอแตกสนั่นหวั่นไหวอย่างนั้นเลยใช่ไหมใครเป็นโควิดหรือยังนี่มีใครเป็นโควิดเป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างนี่อย่าเป็นพลาดด้วยกันปวดหัวอย่างนี้ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสบ้างนะผมไม่กล้าออกไปไหนเลยเนี่ยว่าจะให้ไปเซ็นเอกสารที่วิทยาลัยนี้ยังคิดหนักเลยว่าจะไปดีไม่ไปดีอ่ะก็เอาเรื่องถัดมาครับเรื่องที่เราเรามีโทรศัพท์มือถือฮ่าสบายมีโทรศัพท์เมื่อคุณเปิดได้ขึ้นมารูปภาพต่างๆไฟล์ต่างๆงานคุณต่างๆมันจะถูกเอามาเก็บไว้ในนี้หมดเลยนะครับ Google ก็จะให้เนื้อที่การจัดเก็บข้อมูลของคุณนะครับถ้าเป็นสาธารณะให้อยู่ที่สิบห้าจิกะไบต์ผมใช้ไปเยอะมากไม่พอถ่ายรูปมันจะถูกเอาไปเก็บไว้ในนี้ครับ My Photo แต่ผมมี Account อยู่อีกหนึ่งตัวนะครับผมใช้ Account ตัวว่าครับผมมี Account ที่ผูกกับ Google อยู่อีกหนึ่งตัวครับผมมีชื่อว่า สวัสดิ์ โคเวก ดอท เอ็ม โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับตัวนี้เป็น Account ของกระทรวงศึกษาธิการ Unlimited เท่าไหร่ไม่อั้นคุณใส่ไปเลยครับใส่ไปไม่อั้นเท่าไหร่ก็ได้แต่อย่าให้มันล่มเลยกันเรื่องนี้ผ่านไปเรื่องของ cloud cloud คือพื้นที่การจัดเก็บซึ่งไอตัว cloud นี้มันจะเอามาเชื่อมโยงกับเนื้อหาที่เราเรียนสิ่งที่เราต้องเรียนก็คือโปรแกรมระบบ ออฟฟิศสำนักงานคือ Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft PowerPoint Office ตัวใหม่ขึ้นมาเป็น Office ส สามหกห้า รู้จักไหม Office สามหกห้า ไม่รู้จักไก่ขันอยู่อีกบ้านใครวะเชือดไก่กินดีกว่าเนี่ย Office สามหกห้า ก็คือการเอาระบบการสำ Office สำนักงานเนี่ยเอาไว้ในคลาวด์เราไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งโปรแกรม Office ไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือพิมพ์งานเราก็ได้ดูงานเราก็ได้ทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันจะเอาไว้เอาไปไว้ในอินเทอร์เน็ต Microsoft Word ในโทรศัพท์ให้ไปดาวน์โหลดและติดตั้งให้เรียบร้อยเมื่อดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยงานที่ผมจะให้ทำให้นักเรียนเขียนประวัติของนักเรียนแล้วก็ส่งมาหาผมพร้อมกับแนบรูปมาด้วยนะครับนั่นคืองานของสัปดาห์นี้สำหรับวันนี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะนะครับเนื้อหาใครมีอะไรถามลงรายละเอียดกับบทมากจะลงเกี่ยวกับว่าสิ่งที่คุณจะได้คืออะไรสิ่งที่คุณจะได้ในการเรียนออฟฟิศไปทำรายงานไม่มีใครไปนั่งพิมพ์รายงานมาเล่มหนึ่งหรอกสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดยะลาไม่มีใครไปเกี่ยวกับนั่งพิมพ์ว่าจังหวัดยะลามีอะไรมีแต่คนปุ๊บเข้าไป
ครับ
search หาใน Google หารูปภาพเช่นวัดถ้ำอ่าวัดถ้ำกว่าพิมุกที่บ้านผมเนี่ย search หาคำว่าวัดถ้ำมาเสร็จปั๊บมีรูปภาพ สองสาม รูปไป copy ไฟล์ copy ฟอนต์มาที่เขาอธิบายเกี่ยวกับรูปภาพมาแปะโป้งลงไปในเอกสารปุ๊บปริ้นออกมาส่งใช่ไหมอย่างนี้เลยใช่ไหมนั่นแหละสิ่งที่ผมอยากจะทำอย่างนั้นแหละว่าตอนนี้มันไม่ได้ไงครับผมจะให้ไป search หาไม่มีใครมานั่งข้อความกขคงนั่งพิมพ์ไม่เสียเวลามีแต่ว่าตัดตัด copy paste ตั้งแบบฟอร์มของเราแล้วก็ปริ้นส่งแค่นั้นเองเดี๋ยวนี้รายงานเขาทำเดี๋ยวงานแป๊บเดียวไม่ไม่ไม่มากหรอกงานวันนี้แค่นิดเดียวเรียนกันเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆทีเรื่องสองเรื่องไปทีนิดแต่ว่ามันต้องมีคะแนนมาเพื่อจะความรู้มาเพื่อจะให้ให้ได้ซึ่งความรู้ในองค์ประกอบของการเรียนบ้าง
เล่นเน็ตก่อนเล่นเน็ต
ถ้าไม่มีอะไรก็นะครับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมเข้าไปทำงานตามเวลาที่ผมกำหนดแล้วกันโอเคครับเชิญครับ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับปิดห้องเลยนะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ